เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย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 เจ๊เปล่าเจ๊เปล่า
เฮ้ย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 เจ๊บา เจ๊บา
เจนรูปน้องปายคิวผมละส่งรูปปลามาไปเลย เริ่ม
นี่คือพ่อแม่ของผม น้องสาวคนเล็ก
เป็นคนสวย
น้องสาวขี้เหล้า
ที่เล่า
มันเกี่ยวอะไรกับหน้าแล้ว
ผิวขาว
ผมสีทอง
เหมือนพี่โป่ง เลยมา
ลักษณะคล้ายคล้ายเดอะเยอ
โอเค
แต่มีหน้าหมาแต่หน้าหมา
อ่ะ
เดี๋ยวมันออกมาเป็นหอมหอมหงหง
อ่ะ
ดัดฟัน
ถอนไปแปดซี่กูก็งงว่าเอาอะไรกินข้าว
ถอนแปดสี่
ไม่ต้องทำคอนเทนต์ Gen Ai หรอกทำคอนเทนต์ด่ากูเหอะหมวยหมวยตาชั้นเดียว
หมวยหมวย
แต่ชอบกรีดตาบางๆ
โอ้
ไม่ค่อยออกกำลังกาย สมองเหลว
จมูกมีสองรู
ขอบคุณมากมันไม่รู้มั้ง
มีไฝเขาเรียกว่าอะไร
ล่างปากขวา
ใต้
มี
โดยรวมๆเจนรูปควายออกมาได้เลย
ใส่
แก้ม
เออ
เสื้อสีดำ
มีสร้อยรูปหมา
มีสร้อย
สีโรสโกล
เล็บสีฟ้า
เล็บสีฟ้าเบอร์เดียวกับท่อแป๊บ
ชอบ พี วี ซี
ท่อบีบี
เอลสามสิบ
หนัก
เอ
สอง
หนักหกสิบ
ลสามสิบ โหหนักจัง โอ้โห
จิ๋วหนักหกสิบเลยเหรอ โอ้โห
แม้มึงหนักเก้าสิบ
แต่กูน่ารักไง
ใครบอกมึงสูงร้อยห้าสิบแปด
โดยรวมไม่ได้อ้วนมากแต่มีน้ำมีนวล
สูงเก้าสิบแปดนะโดยรวม
บอกมีน้ำหนึ่ง
นวลไปหน่อย
โดยรวมจ้ำม่ำ
จัดแสงในสต
แสงในสตู แสงร้านเหล้า
ู
เขียนมาด้วยเหตุผลที่ชอบอยู่ร้านเหล้าเพราะอยู่บ้านแล้วอึดอัด อ่ะกด
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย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 เจ๊เปล่าเจ๊เปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ๊บา เจ๊บา
เจ๊เปล่าจับผมดอง
ป่า
เฮ้ยน่ารักอยู่นะ
เออหน้าไม่เหมือนน้องไวเลยแต่ว่าลุกรวมๆเหมือนสร้อยกับเล็บเหมือนมาก
เออน่าไม่เหมือน โอ้โห
หน้าเหมือนเนี่ย
นี่
ดารุณี
ดารุ
ได้เลย